สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำที่ดินพร้อมบ้านนะคะ อยู่อ่างใกล้อ่างประแสนะคะ ในราคาเพียง แปดแสน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน อยู่บ้านแก่งหวาย ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองค่ะ บนพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาเลยนะคะ หน้าแปลงที่ดินกว้าง สิบหก เมตรค่ะ พร้อมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ ทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชน มีโรงงานด้วยนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้ก็ไม่เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ปัจจุบันนะคะ เจ้าของไม่ได้อยู่พักอาศัยนะคะ แต่ให้ปล่อยเช่าอยู่นะคะ เก็บค่าเช่าเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ห่างจากคันอ่างประแส สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากสี่แยกวังจันทร์ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ราคา แปดแสน บาทนะคะ บ้านหนึ่งหลังพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ทุกท่าน ติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ในเขตของชุมชนนะคะ ใกล้ๆกันก็มีโรงงานด้วยนะคะ ทุกท่าน เอกสารโฉนดครุฑแดงค่ะ นสสี่จ สามารถยื่นกู้ได้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจหรือต้องการที่จะปรึกษาเกี่ยวกับ เอกสารการดำเนินการกู้นะคะ ก็สามารถปรึกษาเข้าไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เรามาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ